สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะฮะ ในวันนี้เรามาพูดถึงข่าวในเกมโค้ดกีอาร์ตการปฏิวัติของลูลูช Lost Story กัน ก็จะเป็นข่าวในวันที่ ยี่สิบสี่ กันนะครับ ว่ามันเป็นอีเวนต์อะไรนะ ซึ่งข้อมูลอัปเดตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง แล้ว แต่ต้องรอเซิร์ฟปิดปรับปรุงก่อนนะฮะ โอเคมาเรามาดูข้อมูลกัน อีเวนต์ปลายเดือนงวดนี้เป็นอีเวนต์ล่าบอสกิลนะครับซีซั่นสอง ก็เป็นอีเวนท์ที่ผมเคยทำคลิปลงไปแล้ว มันก็จะมีอะไรไม่มากหรอก มีบอสกิลให้ลง ลงในของกิลอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เก็บแต้มสะสมแต้มไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาแต้มของแต้มที่ว่าเนี่ยไอ้ที่แต่ละคนทำมารวมกัน ถ้ารวมคะแนนได้เท่าที่กำหนดก็ได้ตั๋วกาชา แต่ว่าอีเวนต์เนี่ยอย่างดีที่สุดก็จะมีแค่อะไร มีแจกพิซซ่า มีเหรียญกิ้ว มีตั๋วกาชา แต่ไม่มีเพชรนะ ก็เลยอาจจะไม่มีแรงกระตุ้นเท่าไหร่สำหรับคนทั่วไปนะครับ แต่ตั๋วกาชาเนี่ยมันมีประโยชน์มากสำหรับผมนะ เพราะว่าไอ้ตั๋วฟรี ตั๋วกาชา ถ้าเรากบได้เก็บได้สิบใบเนี่ย มันจะการันตีสามดาวขึ้นไปให้ เออ มันมีบอกอยู่นะในตู้กาชา จริงๆสุ่มสิบครั้งมันก็การันตีสามดาวขึ้นไปอยู่แล้วแหละแล้วแต่ดวงนะครับ โอเค มา อีเวนต์เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาเหมือนเดิม ตอนหลังเซิร์ฟเปิดนะฮะ วันสิ้นสุดอีเวนต์ก็จะเป็นวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ก็จะเป็นวันที่ อ่า ทาง Official ได้ประกาศแล้วว่าวันที่ สามสิบ อ่ะ มันจะเป็นวันแคมเปญบทที่ สิบ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดวันแคมเปญบทที่ สิบ ประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า เออ น่าจะประมาณ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด อ่ะ ข่าวน่าจะมานะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกัน ทีเนี้ยในอีเวนต์เนี่ยคือให้แต่ละคนในกิลด์อ่ะช่วยกันทำคะแนน ก็คือตีบอสเก็บสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ถือว่าเราเคยเล่นอีเวนต์ครั้งแรกไปแล้ว ครั้งที่สองก็คงไม่ยากเท่าไหร่ เออ แต่อาจจะต้องมีตัวละครที่เฉพาะทางนิดนึงในการล่าบอสนะ เดี๋ยวในคลิปนี้อาจจะมีแนะนำนิดนึงก็แล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน โอเค ก็ login bonus จะมีพิซซ่า ห้าชิ้นเหมือนเดิม ชิ้นเล็กนะ แจกเหมือนเดิม แจกวันละพิซซ่าหนึ่งชิ้น เออ ก็คงจะแจกวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ สามสิบ เออ ก็เขาก็เผื่อเวลาให้ประมาณหนึ่งวัน ถ้าเกิดเราล็อกอินไม่ทันนะนะ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค นอกจากจะมีอีเวนต์แล้วเนี่ย มันต้องมีตู้ประจำอีเวนต์อยู่แล้วนะครับ งวดนี้เป็นชไนเซลสี่ดาวในชุดปลอมตัว ก็คือเป็นชุดที่เอาไว้ปลอมตัวมาเที่ยวอะไรแบบนี้มั้ง เหมือน เหมือนชุดยูฟี่ตอนคดีบุกยึดโรงแรม ไอ้ที่มีแนวหน้าปลดปล่อยญี่ปุ่น น่าจะเป็น ถ้าเป็นตอนในเกม น่าจะเป็นตอนที่สี่ เออ ตอนที่สี่ช่วงท้ายๆ ชุดคล้ายๆกันก็คือมีใส่แว่นใส่ชุดไปเวทอะไรแบบนี้ เออ คล้ายๆกัน ทีนี้เรามาดูกันว่าเอาเอาแป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ชไนเซลเนี่ยเป็นนักบินสี่ดาวนะครับ เออเป็นนักบินสี่ดาว แล้วก็ เป็นนักบินประเภทคิงเออก็คือกลยุทธ์นั่นแหละนักบินประเภทคิงกลยุทธ์ก็พวกที่วางแล้วถอนส่วนมากแต่แต่ถ้าให้ผมพูดตรงๆก็จะเป็นตัวสาย buff เป็นหลัก พวกสาย buff ทั้งหลาย damage ก็มีนะ damage ก็จะมีซีโร่เออ ที่ที่เคยเจออยู่แล้วก็จะมีพวกสาย buff อย่างเช่นเพิ่มความเร็วในการโจมตี อ่าทำให้ศัตรูช้าลงอะไรแบบเนี้ยพวก debuff ก็มีเออ เพราะงั้นเนี่ยไอ้พวกสายคิงถามว่าสายคิงมีตัวแจกแต้มไหมมีนะมันมีมันก็มีแบบ นิดๆหน่อยๆอ่ะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นคิงหรือเปล่าหรือสายพิเศษอันนี้ไม่แน่ใจนะจำไม่ได้แต่ว่า ไอ้ตัวสายคิงส่วนใหญ่คือ debuff ไม่ก็ buff มีแค่นั้นเออ แล้วก็อาจจะมีพวก damage ลดเลือดโดยตรง ลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็น damage ที่คูณด้วยพลังโจมตีอะไรแบบเนี้ยเหมือนไอตัว อ่าเจเรเมียแวมไพร์เออเจเรเมียฮาโลวีนนั่นแหละตัวนั้นน่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ไม่ limit ไม่ limit นะตัวนี้เนี่ยพอชไนเซลมันหมดช่วงอีเวนต์ไปแล้วอ่ะมันจะไปอยู่ในตู้ธรรมดาเหมือนคาเรนในชุดนักเรียนนั่นแหละ เพราะงั้นไม่ต้องซีเรียสว่ามันเป็นตัว limit นะก็ มันคือตัวธรรมดาข้ามตู้ได้เลยถ้าเกิดคุณไม่ได้ต้องการตัวละครนักบินตัวนี้นะ รอเก็บเพชรไปสุ่มตู้กาเวนในบทที่สิบดีกว่า <laughs> เออเดี๋ยวอีกประมาณ หนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็ได้เล่นแล้วประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์สองอีกหนึ่งอาทิตย์ประมาณแปดวันเอออีกแปดวันน่ะ จะได้เล่นแล้วไอ้กาเวนแต่จะได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ โอเคไหนๆเรามี อีกนิดนึงแล้วกันรอมีเวลาอีกนิดนึงโอเคมีเวลาอีกนิดนึง เดี๋ยวผมแนะนำตัวละครที่เอาไว้ลงล่าบอสแล้วกัน เออ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนน่ะอยากรู้แต่ถ้าเกิดคลิปตัดตรงนี้ไปเนี่ย ให้เข้าใจตรงกันว่าแอปทำพิษผมอีกแล้วนะฮะโอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวผมเอาเป็น อันนี้ทีมวิทเนียปะ อ๋อนี่ทีมเก็บเวลไม่ใช่ทีมเก็บเวล อันนี้ทีมวิทเนียเดี๋ยว reset ไปเลยแล้วกัน เพราะผมไม่ได้ใช้โอเคมา คือ ผมจะพูดเป็นทีมที่เอาไว้ลงบอสเป็นหลักนะ ก็จะมีพวกเจเรเมียอะไรพวกนั้นไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่ามันเป็นอ่า มันเป็นของจำเป็นต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่าตัวล่าบอสจริงๆอ่ะมันจะเป็นตัวนี้ครับ ก็คือตัวซูซาคุนะ ซูซาคุ เออ ถ้าใครมีซูซาคุเวลเก้าสิบเก้านี่คือสบายแล้ว มันเป็นตัวตัวเดียวที่ทำ damage ได้ดีที่สุดในเกมตอนเนี้ย เพราะตัวนี้มันลงมาปุ๊บใช้ทำให้ตายได้เลย แล้วถ้าเรามีหุ่นกาลาฮัก กาลาฮักนี่คือตัว damage freeze ที่แรงมากๆ damage เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เออ แล้วมันบวกพลังโจมตีคูณเท่าไหร่ไม่รู้ ยิ่งตัวซูซาคุเลเวลสูงๆเนี่ย มันจะทำให้ทำให้ตายแรงขึ้น เออ แต่ผมมีแค่หกสิบไง มันก็เลยอาจจะดูเบาๆ ถ้าเกิดใครไม่มีตัว กาลาฮักเนี่ย ผมแนะนำเป็นตัวที่ ใช้ถ้าไม่ตาย freeze damage ได้ อย่างเช่นตัวโซเกสึก็ได้ เออ ตัวโซเกสึได้เหมือนกัน แต่ว่าผมมีแค่โซเกสึไง กาลาฮักยังสุ่มไม่ได้เลยทุกวันเนี้ย แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวโคเนเลีย โคเนเลียเนี่ยเราเอามา buff เพิ่มพลังโจมตี เออ เราเอามา buff เพิ่มพลังโจมตี ผมว่ามันจำเป็นต้องมี จำเป็นต้องมีเลยนะ แล้วก็จะมีตัวที่ เอาไว้ชนบอส เออ ตัวไว้ชนบอสก็จะมีตัว โทโดเคียวชิโร่สามดาว เออ โทโดแนวหน้าปลดปล่อยญี่ปุ่นนี่แหละ หรือญี่ปุ่นเรียกโทโดบูไล เออ โทโดบูไลเนี่ย เราก็ต้องใช้หุ่นบูไล ในการชน หรือจะใช้หุ่นเก๊ขะในการชนก็ได้นะ เพราะว่าหุ่นเก๊ขะ defense เยอะกว่าก็ดีเหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน แต่ว่าในกรณีที่คุณไม่มีเก๊ขะก็ใช้บูไลก็ได้ เออ เพราะว่าอย่างน้อยหุ่นบูไลอ่ะมันได้ skill ไง มันได้ skill level up เอ๊ะผมมีตัวที่ up เยอะแล้วนี่อยู่นี่อยู่นี่ เออ ผมหาไม่เจอ มันมันเยอะมากหุ่น โอเค ในกรณีที่เราเอาหุ่นประจำตัวของนางมาใช้อ่ะ มันจะได้ skill level up ด้วยนะ ก็อย่างอย่างดีเซลที่ผมเคยรีวิวในคลิปที่แล้วอ่ะ จริงๆให้ขับหุ่นประจำตัวเนี่ย เท่ากับว่าตัวดีเซลยิงได้สองเป้าหมายเลยนะ สองสามเป้าหมายอ่ะ คือโกงมากๆ เออ ต่อมา ผมไม่แน่ใจว่าเอาดีเซลมาดีไหม แต่ดีเซลอ่ะมันดีแค่ช่วงลงมา แล้วตอนหลังเนี่ยคือต้องมาพึ่ง damage ในการยิงเอาอ่ะ เออ ตัวซีโร่งวดนี้ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ ตัวซีโร่แอบเสียดาย เพราะว่าเพราะว่าบอสพวกเนี้ยมันกัน damage พวกที่มันลดเปอร์ลดเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ มันต้องใช้ มันต้องใช้พวกที่เป็นเจเรเมียแทน เออ เจเรเมียเนี่ยคือเป็นตัวที่เอาไว้ลงบอสโดยเฉพาะ เพราะว่าหลักการคล้ายกับไอ ตัวซีโร่เลยนะ แต่แค่ว่าไอซีโร่อ่ะมันลด มันลดเลือดศัตรูโดยตรงถูกต้องไหม แต่เนี่ยคือลดเลือดศัตรูโดยโดยใช้ค่าพลังโจมตีของตัวมันเอง คูณกี่เท่าไม่รู้ อ่า เดี๋ยวอ่านก่อน สามจุดเจ็ดห้า เท่า เออ แล้วถ้าเกิดเราเอาตัวเจเรเมียเนี่ย มาเล่น combo คู่กับหุ่นแซทเทอร์แลนด์ไอของกลุ่มเลือดบริสุทธิ์อ่ะ มันก็จะได้ผล skill level up ด้วยนะ ก็ถือว่า เออ เป็นอะไรที่ดีเลย เป็น combo ที่ดีนะ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่จำเป็น แต่ตัวเนี้ยค่อนข้างเป็นตัว limit หน่อย เพราะว่ามันเป็นตัวอีเวนต์ในฮาโลวีน หลายคนอาจจะไม่มี เออ แต่ถ้าเกิดใครที่เล่นมานานแล้วก็จะมีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของใครอีก ก็จะเป็นตัวฮิวฉุกเฉินแล้วกัน เพราะว่าวันนี้ไอ้พวกตัวฮิวส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีบทบาท แถม แถมค่อนข้างจะเป็นตัวดึงบอสด้วย เพราะบอสมันจะเล็งตัวที่เลือดต่ำๆ เออ เลือดต่ำๆพลังโจมตีต่ำอะไรแบบเนี้ย ก็ส่วนมากเขาก็ไม่ไม่ลงตัวบิชอปกัน เขาก็จะใช้ตัวไอตัวคิง ตัวคิงมากกว่า อย่างเช่นตัวคุณไซโยโกะ คุณไซโยโกะคือมันเป็นตัวฮิวเด้งเว้ย แล้วเราเวลาเราส่งนางไปที่รัศมีการยิงอ่ะ ก็หมายถึงว่า ส่งนางมาปุ๊บ แล้วไอ้ตัวเพื่อนเราที่อยู่ในทีมอ่ะ อยู่ในรัศมีการยิงของคุณไซยาโกะจะได้รับผลฮิวเด้งด้วย ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวฮิวฉุกเฉิน แล้วก็ถอนนางออกมาได้ นางเป็นตัวที่ลงง่าย ถอนไว แล้วก็ลงมาใหม่ได้ ประมาณยี่สิบวิก็ได้แล้ว เออ อันนี้คือผมแนะนำตัวที่ อ่า ได้ใช้นะ ได้ใช้ในอีเวนต์นี้ แล้วก็จะมีตัวไหนอีก อันนี้คือผมพูดในกรณีที่เอามาลงนะ ไม่แน่นะ ไอตัวราชตะก็เอามาใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าราชตะเนี่ยมันเป็นตัวที่เร่งเวลาได้ใช่ป่ะ ก็ถือว่า เออ น่าจะมีประโยชน์อยู่ น่าจะมีประโยชน์แหละ มา เอามาใช้ แล้วก็จะมีตัวของ อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้ไม่ได้ โอเค อันนี้ไม่ได้ คิดว่าโดยรวมก็จะประมาณนี้แหละ เออ โดยรวมก็น่าจะมีประมาณนี้ น่าจะมีประมาณนี้นะ เท่าที่ผมดู ก็คือถ้าเรามีตัวที่ตัวโทโดอ่ะมันดีตรงที่ถึกมาก มันเป็นตัวที่สามดาว defense เยอะๆ ดีมาก แล้วก็ใช้เจเรเมีย แล้วก็ใช้ซูซาคุอ่ะเก็บไปเรื่อยๆ ก็ชนะแล้ว เออ ทุกคนอาจจะถามว่าทำไมตัวซูซาคุเนี่ย เราไม่เอาแลนสล็อตเพื่อเอาผล skill level up คือแลนสล็อตอ่ะ มันมีข้อเสียอยู่อย่างเดียว คือมันไม่มี damage freeze แบบตายตัว ไม่มี damage แบบแปดร้อยแปดสิบแปด หรือว่าไอ้แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด หรือ damage เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่มี ตัวที่มี damage freeze ตายตัว มันจะมีแค่ไอ้ตัวกาลาฮักกับกุเลนนิชิกิเท่านั้น เออ ก็คือเอาง่ายๆ ถ้าคุณอยากได้ตัว damage freeze ตายตัว มันต้องกาลาฮัก only ผมแอบเสียดายตัวหุ่นใหม่นะไออย่างหุ่น เฉินหูอะเฉินหูมันไม่มี freeze damage ตายตัว มันอารมณ์เหมือนแลนสล็อตอะไม่มี freeze damage ตายตัวแย่มากๆตรงนี้ <laughs> น่าเสียดาย แต่อยากได้เหมือนกันนะ แต่ถือว่าโอเคแหละ อันนี้เหมือนแลนสล็อตบินได้ แล้วก็ตีแรงพอๆกับแลนสล็อต เออ มันก็หันทิศได้แค่นั้นนะตัวเนี้ย โอเค ก็น่าจะประมาณนี้มั้ง ไอ้พวกเจเรเมีย พวกผลิตแต้ม มันจำเป็นต้องมีอยู่แล้ว แต่ผมไม่ได้พูดถึงเฉยๆ อันนี้คือผมพูดตัวละครที่ผมได้ใช้ในงานนี้นะ ก็จะมีแค่ไอตัวซูซาคุ โคเนเลีย โทโด ใช่ไหม แล้วก็มีตัวเจเรเมีย คุณไซโยโกะ แล้วก็มีราชตะ ลิมิต ไอแคมของแคมเปญครบรอบครึ่งปีเนี่ยแหละ ก็ถือว่าน่าจะเอามาเล่นได้ เออ เอามาเล่นได้แหละ น่าจะเอามาเล่นได้ แล้วก็น่าจะเพลินๆ พอสมควร นะ โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ละมั้งนะ มี มีเพียงเท่านี้แหละ เออ ก็คือเดี๋ยววันที่ ยี่สิบสี่นะเราจะไปลุยอีเวนต์บอสกิลกัน ก็คงจะไม่มีอะไรมาก คงลงประมาณสิบด่าน เออ อะไรแบบเนี้ย แล้วเราจะลองทีมใหม่ในการล่าบอสแล้วกัน แต่ว่า เราไปก่อนนะ โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ขอตัวไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ไปละ